หลวงลดยกนะครับมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด138 ปอนด์เท่ากันครับ ก้องศึกนะครับอ่ะยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ไปด้วยว่าคู่นี้ลงเอยแบบไหน
เป็นคู่ใหญ่ครับพิกัดใหญ่ที่สุดแล้วครับที่เราจะถ่ายทอดสดให้ชมกันในวันนี้ครับ
ครับ วันนี้ปล่อยพิกัดมาเลยนะ138 ปอนด์ อย่างหนาอย่างใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวจังหวะนี้ครับยังเกี่ยวไม่ได้ครับ ทางด้านหยกครับหยกนี่ ต้องบอกว่า ห่างหายจากโอ้การคอครับนี่ครับแม่ท่านก้องศึกครับจะเอาครับ100,000ครับจะเอาให้ได้ครับ
โอ้โห โอ้ย แหมเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นครับเล่นของสูงเลย
หวังครับเมื่อสักครู่ครับ เอาครับเตะคืนไปเหมือนกันครับการที่เขาห่างหายจากการชกมวยไปหลายเดือนเนี่ยจะเป็นปัญหาหรือเปล่าครับทางด้านหยกนะครับ
นี่แหละ บางครั้งบางทีนี่มวยที่เหลือเวทีแต่ว่าซ้อมก็จริงนะซ้อมกับชกจริงนี่มันต่างกันเยอะเลยนะฮะท่านผู้ชม
ใช่แล้วครับ นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในค่ายแล้วแหละครับทางด้านหยกนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ก็เป็นรุ่นน้องๆที่ขึ้นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์จเป็นเมฆเป็นพวกโผอะไรพวกนั้นก็เป็นรุ่นน้องๆและรุ่นหลังๆแล้วนะครับ
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง generation และของค่ายพรัญชัยครับ
ฮะ
รุ่นพี่ในค่ายก็จะมีอย่างฉลามนะครับมีหยกนี่แหละครับที่เป็นรุ่นพี่ใหญ่ในค่าย
ฮะ ขยับเข้าหาครับ ก้องศึก เอา มาจะเล็งก้านคออีกแล้วนะฮะจะเอาเงินแสนหรือเปล่า
ดูแล้วจะเอาให้ได้ครับ ก้องศึกครับ แต่ระวังครับ จังหวะที่ตัวเองโดนเนี่ยก็ต้องป้องกันตัวให้ดีครับ ก้องศึกนี่เขามีเป้าหมายนะครับพี่แบนครับ
ฮะยังไง
คือตอนนี้ตอนที่กลับมาเนี่ยก็ต่อยประมาณสักน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้เริ่มที่จะลดลงมาเรื่อยแล้ว
ฮะ
ตั้งเป้าหมายว่าอยากที่จะเป็นแชมป์135 ปอนด์เหมือนกัน
มีโอกาสครับมีโอกาส โอ้ย แข้งซ้ายมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายของก้องศึก
อันนี้ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าครับเป็นแข้งที่3แล้วนะครับที่เตะสูงเข้าไปครับ แต่หยกยังนิ่งอยู่ครับนี่อีกทีหนึ่งครับ
แม่ หยกนี่กาตกเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องนะตื่นเอาไว้ก่อนเลย
มวยซ้ายเจอกับมวยขวาครับ ใครออกก่อนได้เปรียบก็เตะซ้ายอีกแล้วครับ เตะซ้ายแต่ละทีแกเน้นสูงอย่างเดียวครับ
ยกที่2ตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวลูกนี้ล้มลงไปครับก้องศึก
เกี่ยวล้มลงไปเนี่ยเสียงเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนชาวต่างชาติได้เยอะมากครับ ซ้ายครับเกี่ยวล่างคืนไปครับ ยังฐานยังดีอยู่ครับทางด้านก้องศึกครับเดินเปิดเกมครับ ถีบสกัดไว้ก่อนครับทางด้านหยกครับ ก็ไม่ประมาทแล้วครับ ยิ่งกาดขวานี่ต้องสูงครับเพราะว่าแกจ้องครับดูครับทางด้านก้องศึกครับจ้องครับ
กาดตกเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องนะฮะเตือนไว้แล้วนะครับ ก้องศึกนั้นแกรออยู่แล้วว่างั้นเถอะ ขยับเข้ามา
จ้องครับ หมัดทิ่มไปก่อนครับทำลายจังหวะครับ ทางด้านก้องศึก ซ้ายครับโอ้โหนี่ครับเกี่ยวล้มลงไปครับ เอาครับเตะมาก็เกี่ยวแล้วก็ยกล้อลงไปเลยครับ
ก้องศึกจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับกดดันคู่ต่อสู้ หยกทำไง หยกยังไม่รีบร้อนครับไม่ตกใจตั้งรับนี่นิ่งเหลือเกินอ้าวโดนหมัดไปทีนึง
ค่อยๆเดินเข้าหาครับ ทางด้านก้องศึกครับ สร้างจังหวะครับ ใครออกใครก่อนครับ หยกก็มีลูกยกแข้งยกขาครับบังตลอดครับ เน้นไปที่พับในครับทางด้านก้องศึกครับ โอ้หมัดขวาครับทำได้ดีครับ เตะขึ้นไปครับทางด้านหยก
เอาแม่แข้งซ้ายมาครับเข้าเต็มชายโครงของหยกเหมือนกัน ก้องศึกขยับเข้ามายังเดินไม่เต็มตัวนะครับยังอะไรเรียกว่ายังไม่ใส่เกียร์5ว่างั้นเถอะ
น่าสนใจครับว่าเกมมันจะออกไปในรูปแบบไหนครับ เพราะว่าถ้ายิ่งมากยกเนี่ยมันก็ยิ่งจะเข้าไปในพื้นที่ของทางด้านหยกนะครับเพราะว่าประเภทมวยเข่าในต้นๆก็อาจจะต้องเครื่องร้อนช้านิดหนึ่งครับ
ฮะ เพราะว่าดูในช่วงของถึงตอนนี้นี่ เข่าในนี่มีน้อยครับ เพิ่งที่จะไม่บิดลูกนี้ยังไม่ล้ม
แยกมาครับ ค่อยๆเดินเข้าหากับแข้งซ้ายครับเริ่มที่จะ ออกได้ชัดเจนจะแจ้งครับแข้งซ้ายของทางด้านก้องศึกครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะจะต่อยสวนขึ้นมาเจอเข่าครับของทางด้านก้องศึกล็อกตีครับวงในเด้งตีได้ครับ ตีอีกทีครับ โอ้ก้องศึกไปกระตุกหนวดเสือหรือเปล่าครับพี่แบนครับ
<laughs> มาดูถึงตอนนี้ทางทีมงานของก้องศึกพอใจครับ หมดยกที่ 2
End of round two หมดยก
คือคู่เอกนำรายการแล้วครับไปดูภาพช้าครับจังหวะเกี่ยวแล้วก็ยกเททิ้งลงไปของทางด้านหยกครับ แต่ทางด้านก้องศึกเนี่ยก็ถือว่าวันนี้นี่ก็แข้งซ้ายทำงานได้ดีครับแล้วก็ช่วงปลายเนี่ยมีไป เล่นอาวุธเก่งนะครับถือว่าไปหลอกล่อนะไปล่อทางด้านเจ้าหยกเนี่ยให้ออกอาวุธเหมือนกันนะฮะ
เอาละครับลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
Round three ยกที่สาม
ยกที่3ครับท่านผู้ชมครับมวยคู่เอกในวันนี้หยกเบสชะอวดเจอกับก้องศึกสวนหลวงรถยกก้องศึกเดินเปิดเกมเข้าหา โดนจับขาเททิ้งอีกแล้ว
เอาครับ
เดินยังเดิน
ยังนิ่งอยู่ครับพี่แบนครับหยกครับโดนเข้าไปครับโดนหมัดเหมือนกันครับ แต่นั้นก้องศึกมีหมัดมีศอกเสริมเข้ามาครับยกนี้ครับเด้งตีซ้ายครับ โอ้นี่ไม่กลัวเลยครับ ไปเล่นเข่าครับสู้เลยครับทางด้านก้องศึกครับมีดีเหมือนกันครับแบบนี้ครับพี่แบน
<laughs> นักเลงเข่าโดนท้าทายโดนลองดีว่าอย่างนั้น
ก็ยังนิ่งอยู่ครับแต่นั่นหยกครับ วันนี้ออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับเจอแข้งซ้ายของก้องศึกครับ เบิกร่องนำทางไปเด้งตีซ้ายครับทางด้านหยกเอาคืนเหมือนกันครับ ดูจังหวะล็อกครับล็อกใครได้เปรียบครับล็อกแล้วตีได้ไหมครับแต่นั้นก้องศึกตีก่อนครับแล้วก็ตีคืน
เดินครับเดินเข้าหาครับเอาดักแทงไปทีหนึ่งทีสกัด หยกทำได้ดีครับ มาบี้ถึงตัวหยกตลอดครับก้องศึก
ดูแล้วชกด้วยความมั่นใจจริงๆครับทางด้านก้องศึกครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ครับแยกออกมาครับ ถีบไปก่อนครับ เกี่ยวได้แล้วยังเตะไม่ได้ครับซ้ายครับเจอเกี่ยวแล้วไงครับล้มลงไปอีกแล้วครับแต่ดีครับมีเชือกช่วยครับ
แหมเชือกเด้งขึ้นมาเลย <laughs> อ้าวมาโอ้ยศอกเฉียวไปนิดเดียวโอ้ย อ้าว รัดในสู้ครับ ก้องศึกกับหยกใครดีใครอยู่ครับวันนี้
ตอนนี้นี่นิ่งไม่ได้แล้วครับทางด้านหยกครับเจอแข้งซ้ายอีกทีนึงครับ รวบมาครับตีขวาครับ ตีขวาขึ้นไปครับทางด้านก้องศึกครับ โอ้โหนี่ครับ มั่นใจแล้วก็แลกด้วยเลยครับเข่าวงใน
ยังเดินครับก้องศึกมาแค่แข้งซ้ายนี่จะขึ้นก้านคออีกแล้วครับ โอ้ย อันตรายจริงๆครับ หยกต้องระวังด้วยนะอย่าชกเพลิน
โอ้ยนี่ครับอีกแล้วครับเฉียวหน้าไปครับหยกหมัดคืนไปครับ โอ้โดนลูกคมหลายทีแล้วครับทางด้านหยกครับ รวบมาเด้งตีอีกทีครับก้องศึกครับล็อกได้เด้งตีคืนครับหยกครับสับศอกไม่โดนครับ ดึงหลบได้ครับทางด้านหยก ก้องศึกงัดศอกนี่ครับแก้มวยเข่าด้วยศอกครับ นี่การแก้ที่ตรงจุดเลยครับพี่แบนครับ
ใช่แล้วครับต้องแบบนั้นแหละครับ อ้าวทำยังไงโอ้โหมีศอก โอ้โหครับยกนี้เนี่ยบอกว่าออกรสออกชาติจริงๆครับท่านผู้ชม
แทงขาไว้ครับทางด้านก้องศึกครับ หยกรวบ เจอรวบดันไปครับแม่ยังตีไม่ได้ครับถ้าตีได้ในกรรมการปล่อยให้ตีอยู่แล้วครับ
นี่ครับนี่เป็นภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่า
ขอเชิญผู้ชกลงจากเวทีครับ
ใส่กันมันหยดเลยครับมวยคู่นี้ โอ้ นี่ครับทางทีมงานของทั้งคู่ครับ มาเครียดเลยฮะแก้เกมกันไป ดูเขาว่ายังไงนี่ฮะ ดูเขาว่าก้องศึกจะทำได้อย่างที่ทีมงานติวเข้มเอาไว้หรือเปล่า
Round 4 ยกที่4
ยกที่ 4 ตามกันต่อครับ
จังหวะเตะซ้ายครับของก้องศึกครับ วงในรวบแล้วครับมาครับหยกครับ ยกนี้นี่คือพื้นที่ของเขาครับยกที่4ครับมวยเข่าครับ ดูซิว่าจะจับตีได้ไหมครับ
โอ้ย ขวายาวออกไป3ดอกครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับ ประกบใน โอ้โหมวยคู่นี้นี่ต้องบอกว่าถึงใจพระเดชพระคุณครับท่านผู้ชมรักใครชอบใครนี่โอ้โหเลือกเอาเลยครับ
ยกนี้ต้องบอกว่าไม่ถอยแล้วครับทางด้านหยกครับ แต่ดูเกมของก้องศึกก็บีบเดินเข้าหาเหมือนกันครับ ไม่มีใครถอยครับชนกันเลย วงในล็อกแล้วตีครับ
โอ
โอ้โหฝ่ายหนึ่งนี่ก็ยกแข้งยกขาครับ
้ ดู แม่แล้วผมสังเกตมือของหยกเนี่ยเวลาล็อกแล้วล็อกเหนียวจริงๆนะครับก้องศึกนั้น หนีไม่ออกเหมือนกัน
เอาครับรวบได้ไหมครับพยายามที่จะชิงครับชิงขึ้นพอยังขึ้นไม่ได้ครับ
<laughs>
แล้วดันครับดูครับแม่กลยุทธ์ของหยกทางด้านก้องศึกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
โอ้โหทันกันมวยคู่นี้ทันกันเอามาเดินเข้ามาเอาแข้งซ้ายมาแล้วครับก้องศึก
ล็อกครับตีครับ ตีอีกทีครับเอาครับ เขตพื้นที่ของหยกครับตีครับตีไปเรื่อยครับเอาครับโอ้โหตอนนี้นี่วงในเริ่มเห็นชัดครับเกมบุกของหยกครับ
อุ้ย มาอย่างที่คุณแชมป์บอกนะครับว่ายก4นี่ไอขอจองว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับยกอ้าวก้องศึกพยายามโต้
ตอนนี้นี่ถูกใจครับถูกใจทีมงานทั้งคู่ครับ ขวามาครับซ้ายคืนครับก้องศึกครับก็มั่นใจเหมือนกันครับ เสียมา ล็อกได้ตีขวาก่อนครับทางด้านหยกครับแล้วรวบครับดูการรวบครับล็อกครับโอ้โหอย่างที่พี่แบนบอกครับเหนียวเหลือเกินครับตอนนี้
นั่นน่ะสิ อ้าว แยกออกมาครับ โอ้เกมนี้ต้องบอกกดดันเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ลุ้นกันหน้าจอเนี่ยนะฮะทางช่องของทีสปอร์ต 7อ้าวมาปล้ำตี บิดลูกนี้ยังไงไม่ล้ม อ้าว ยกมาถึงหน้าบ้านเลยครับตี
โอ้เอาครับ ลากไปโชว์ <laughs> ลากไปตีถึงหน้าบ้านครับเดินต่อครับ ก้องศึกมั่นใจเหมือนกันครับแทงซ้ายดักไว้ก่อนครับรวบครับ พยายามชิงความได้เปรียบไล่แขนครับเสียบคืนครับโอ้โหนี่ก็ชัดเจนเหมือนกันครับก้องศึก ตีซ้ายแล้วดันล้มลงไปโอ้โห
โอ้โห มาดูถึงตอนนี้นี่ผมหนักใจแทนกรรมการโอ้โหจะออกคะแนนยังไงดี
โอ้ตอนนี้เครียดเลยครับซ้ายครับอีกทีครับเอาครับก้องศึกครับ ชักจะแกะออกแล้วเตะซ้ายอีกทีครับ
โอ้โห
โอ้แล้วก็หมดยกครับ
การค่ำคืนวันนี้ หยกเบสชะอวดกับฝ่ายแดงนะเจอกับทางด้านก้องศึกสวนหลวงรถยกฝ่ายน้ำเงิน โอ้โหครับ ก้องศึกนี่มาเร่งเครื่องนะฮะในช่วงของปลายยกที่4แล้วก็ทำได้ดีด้วยฮะน้องแชมป์
นะครับแล้วดูครับจังหวะครับเปิดเกมของหยกครับ โอ้กลายว่าตอนนี้เนี่ยต้นยกหยกได้ปลายยกก้องศึกได้เหมือนกันครับ
ยก5ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
เร่งแล้วครับเป็นเกมเร่งเดินของทางด้านหยกเหมือนกันครับ
หยกไม่มีทางเลือกแล้วนะครับต้องใส่เกียร์5ลุยอย่างเดียวแล้วครับ
เดี๋ยวดูครับทางด้านก้องศึกตอนนี้พลิ้วครับ ไม่ปะทะด้วยครับแข้งซ้ายเจอขวามาหมัดครับตอนนี้เน้นที่หมัดครับโอ้โหเตะซ้ายเอียงเลย
เดินเข้ามาครับหยกลัวหมัดโดนลัดไป ลัดเอวเรียบนี้เรียบร้อยฮะ
ขยับครับทางด้านหยกครับ แต่ตอนนี้นี่พยายามที่จะตัดเวทีครับเจอเตะซ้ายออกมาครับ
โอ้ย
ตอนนี้นี่ชักจะหนักอกหนักใจครับ ซ้ายครับทางด้านหยกมองหน้าเหมือนกันครับพี่แบร์ครับ
<laughs>
โอ้โดนเตะซ้ายไปสักครู่ครับก้องศึก
อ้าว ยังประมาทไม่ได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเรื่องราวของมวยไทย ตราบใดที่ระฆังยกสุดท้ายนี้ยังไม่จบนะฮะ
ซ้ายครับเอาอีกแล้วครับ ก้องศึกครับ หยกพยายามที่จะเร่งครับ เจอซ้ายสกัดออกมาอีกทีหนึ่งครับ โอ้พอได้ระยะที่จะต่อยได้ครับแข้งซ้ายมาทันทีครับเอาครับแข้งขวาครับ หยกครับทุกวินาทียังมีค่านะครับพี่แบน
นั่นนะสิ อย่าเพิ่งรีบถอดใจอ้าว เนี่ยฮะ แหมทางทีมงานพี่เลี้ยงของก้องศึกบอกให้เตะแขนครับ
สิ่งที่บอกให้เตะแขนนี่ก็เพื่อที่จะให้แขนของนายหยกเนี่ยล้าไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมีกำลังในการต่อยอยู่นะครับ
นั่นแหละครับ นะแต่ว่าก็ ยกกาดสูงเลยนะฮะก้องศึกใส่หมวกกันน็อกกันเอาไว้ แหมวนไม่เป็นเป้านิ่งครับ หยกนี่ก็โอ้โห วืดวาดไปแล้วครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับ ยกทำอะไรรีบทำ โอ้โห แถมจะสาวหมัดเจอแข้งสวนไปทีนี้เอียงกระเท่เล่เลยครับ
เอาครับ ช่วงปลายยกครับ จะมีช็อต ต้องบอกว่าช็อตมหัศจรรย์ครับช็อตปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับ
หลบได้หมดครับ ก้องศึก อ้าว เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้ด้วย ทำไงครับ ไม่ทำแล้วครับ ประคองตัวแล้วครับก้องศึก ครบ ยกเรียบร้อยครับ
And the final round.
ก้มกราบเลยครับ มวยรุ่นน้อง
Check score point from the judge.
ครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับไปรับใบคะแนน ท่านสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะชูมือให้กับนักมวยฝ่าย น้ำเงินครับก็คือก้องศึกเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
And the winner is blue corner ก้องศึกสวนหลวงรถโย Ladies and gentlemen, we